เปิดซองรอบ็อกใหม่
Black and white.
Say hi สวัสดีคนกับผมอีกแล้วนี่เปิดซอง Black and White เอาละก่อนจะเริ่มเข้าหน้าจอสองทีแล้วไปดูกันเลย มาดูสิว่าวันนี้เราจะมีอะไรซองซองใกล้หมดแล้วด้วยนะเนี่ย มาฉีกกันซองแรกฉีกมาชืบเอาการ์ดออก สับซึบซึบ เหมือนจะไม่มีอีกแล้วไปซองที่สองไปฉีกซึบซึบนะเอาการ์ดออกแล้วก็ เฮ้ยท้อใจจังอ่ะมารวมกันถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
Marmonbo. Ngarn Vijay Kongsardar Jarn. Mon Main. Yo Terry. Luck Pong. Zebriga. Hiapu. Lampular.
เอาละมาถึงนี่ยังไวดูสิใบอะไร
Monosu.
เอ้ยขาวจั๊วอีกแล้วใบต่อไปละมีอะไรอีก
Dodekatsu.
เอ้ยแย่จริงไอ้ยทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้ขาวจั๊วเลยทุกคนแต่อย่างน้อยใบนี้ก็ยังไม่เคยได้นะอ่ะดีเก็บเข้าอ๋อแล้วก็มีอีกใบหนึ่งด้วยนี่เป็นใบนี้ น้องหมาโยเทอรี่เยี่ยมเลยอย่างน้อยก็เข้าคอลเลกชัน2ใบโอเคไว้เจอกัน bye กด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ